อ่ะสวัสดีครับเรากลับมาต่อ เรา ตรงนี้เนี่ย ตอนนี้ผมไปอ่านภารกิจกลับมาใหม่แล้วเนื้อเรื่องมันมีอยู่ว่าอันนี้ผมกลับมาเล่นใหม่นี่ว่ะเนื้อเรื่องมันอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเนื้อเรื่องมันมีอยู่ เอ๊ะ กูยังไม่ต้องทำอะไรเลย เนื้อเรื่องมีอยู่ว่าเนี่ยมันมีดรอยตัวหนึ่งอ่ะ มันไป record บทสนทนาของพวกซิดเอาไว้เราก็เลยตามมาเอานะฮะเพราะมันอยู่ที่นี่แห่งนี้ เอ้ายังไม่ทันทำอะไรเลยเดี๋ยว กูยังไม่ทันทำอะไรเลยดันล้มไปกันหนึ่งตัวโชว์ โชว์เช็คโชว์โชว์เต็มหน้ากูเลย ดันล้ม ยืนแห่ยืนแห่อะไร จะตายซะแล้ว <laughs> ฮิวก่อน พอเป็นเลเวล2เราเดินไปฮิวไปได้แล้ว ของเขาดี ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดจะมีอีกกลุ่มหนึ่งใช่ไหมไอ้พวกทัสเก้นไรเดอร์ นี่ ผลักล้มไปก่อนหนึ่งตัวนี่ฟันหนึ่งตัวโชว์โชว์ สวัสดีครับดันล้มแล้ววิ่งไปฟันตัวนุชโชว์เทสโชว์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 โดนลบโชว์ดันล้มโชว์โชว์นี่นี่นี่ แล้วก็ไอ้นั่นปืนใช่ไหมโอเค เมื่อไหร่มันจะตายวะเนี่ย กูยิงมันโดนมันเนี่ย โอเคโดนตายแล้วมันตายแล้ว เยี่ยม เราใช้ฟอร์สดึงดีกว่าสวัสดีครับดึงมานี่มีปืนมึงมีปืนโอเคกูยอมมึงมีปืนกูยอมกูยอม เฮ้ยแม่งยากจริงว่ะแม่งยิงนัดเดียวตายเลยเวลาเราไม่มีเกราะ แม่งยากจริงว่ะเชี่ย ปืนยิงนัดเดียวตายเลยเนี่ย ดึง จิ้มแขนจิ้มแขนขวานี่ไอ้นี่ยืนแห่โอ้ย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 ตาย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 กูตาย ไม่ต้องไปไหนแล้ววันเนี้ย ตายเอาตายเอาอยู่อย่างเงี้ย ไหนวะ อ๋อ ข้างบนนู่นเลย เราปล่อยตัวข้างบนไปดีกว่าแล้วกัน ดูแล้ว ดูท่าแล้วเราไม่น่าจะ ต่อกรกับมันรอดนะฮะ อุ้ยกดผิดโทษ มันเดินฮิวเลยเนี่ย ติดอะไรมาตัวเดียวคิดจะเปรี้ยวกับพี่เหรอ กูเจไดนะเว้ย กูเจไดนะเว้ย เจได เอายืนแห่ ยืนแห่ ยืนแห่ ฟันตัวปลิวเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันชอบยืนแห่ ยืนแห่ เรามาตามหาดอยนะฮะ จะว่าสองตัวนี้นะฮะ นายเห็นดอยเราหรือเปล่า เห็นเปล่าอ๋อ นายเห็นดอยเราหรือเปล่า ตาเหลืองๆเอาดาบแช่นะฮะ เห็นดอยไหม อ๋อ เดี๋ยวช่างมัน เอาดาบแช่นะ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้มีเศษหุ่น ตรงนี้ข้างบนนี้มีกระสุนนะฮะ ขอบคุณมาก เราไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว เราไม่ได้มาทางนี้นี่หว่า เราไม่ได้ไปทางนี้ เดี๋ยวนะ ถ้าจำไม่ผิดมันเข้าบ้านอันนั้นเปล่าวะ จำได้ว่าเข้าไปแล้วแม่งมีบานเลย ทำไมมึงตีแรงจังวะ มึงไม่ใช่ดาบ lightsaber นะเว้ย ทำไมมึงตีแรงจังเลยเนี่ย ถือปืนเนี่ยเล่นจัง ปืนนี่เล่นจังเลย ปืนเนี่ยเล่นจังเลย มาเล่นดาบมา ปืน โอ้โห บานเลย แล้วมันก็ไม่ยอมมาเลยนะ เอาระเบิดไป แม่งไม่โดน เอาระเบิดไป โอ้โห แล้วมันก็ยืนรอให้เราปาระเบิดเนาะ ดีดีดี เป็นเด็กดี ดึงล้มหนึ่งตัว โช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  แหม งงงเหมือนกัน งงก็ดิ กูยังงงเลย เพลงดาบของข้า ใครเห็นแล้วงง คนใช้แม่งยังงงเองอยู่เลย อีกมีปืนเหรอ มีปืนเหรอ มีปืนเหรอคะ ด้านหลังมา โดดหลบแม่ เอายืนแห่ ยืนแห่ ทิ่มหัว ยืนแห่ อันนี้ระเบิด ไม่ต้องมายุ่งกับมัน นี่ก็ระเบิด เราไปทางไหนดีวะ เราขึ้นแล้วกัน บาร์เลยนะ เอายืนแห่ ยืนแห่ มึงล้มก่อนเลย ทิ่มเข้าไป กิ้งหลบแฟบ แน่ ดึงล้ม สับเต็มหัว ดึงล้มเลย จะทิ่มหัว กูทำอยู่ท่าเดียวตอนเนี้ย ดึงและทิ่ม วิ่งมา กูดึง สะดุดหินล้ม ทิ่ม มึงมาทำอะไร ดึงล้ม ไปฟันตัวนู้น โช โดน กูโดน โช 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 จะตายแล้ว เดี๋ยวกลับ กลับ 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 ซึดน้ำมูกแบบ โอเคเลือดเต็มแล้ว ไม่เชิงเต็มหรอกเลือดเรา ครึ่งเดียวจากระดับปกติ เกราะก็ด้วย มีก็เหมือนไม่มีตอนเนี้ย อ้าวไอ้นี่มันแพ็คเลือดนี่หว่าปะโถเอ้ยยืนฮิวทำไมเนี่ยออก โลกมันกว้างใหญ่ มาอีกดึงล้มก่อนเลยโช โชโชเทโจดึงล้มโช โอ้กูตายโอ้โอ้ โอ้ แล้วกูไม่ได้ save ด้วย โหลด checkpoint ก่อนน่าจะไวกว่า มันที่เดียวกันเปล่าวะ โอ้โหที่เดียวกันเลย <laughs> ชิบหายต้องมานั่งเริ่มเล่นใหม่อีก ลืม save ไว้ระหว่างทาง checkpoint มันไม่ค่อยมีครับเกมนี้ รู้เลยไหมกูไม่อยากตีพวกมึงแล้ววะบ๊ายบาย กูไม่อยากยุ่งกับมึงโอ้โหบาเลย ถอยไปกูไม่อยากยุ่งกับมึง กูไม่อยากยุ่งกับมึง เฮ้ยเกราะขอบคุณมากเต็มแล้ว ตรงนี้ห้ามโดดลงไปนะโดดลงไปก็ไม่ตายนะแต่ว่ามันไปวนที่แรกเริ่มเดี๋ยวกู save ก่อน บทเรียนมีไว้ให้เรียนรู้ เราลืม save เราก็ต้อง save ไว้ ตรงนั้นมีตัวหนึ่งยืนเนี่ยกูเห็นแน่ อย่ามาทำเป็นยืน แหมนึกว่าจะไม่รู้ซะแล้วกดผิดอันขอโทษกดผิดอันเดี๋ยว จะล่วงเดี๋ยว มีปืนด้วยอันนึงตัวนึงอ่ะมีสองตัวด้วยปืน ไม่โดนไม่โดน โดนหลบปืนแฟบนะจะ กิ้งหลบปืน เอายืนแห่ยืนแห่ยืนแห่ป๊บกิ้งหลบปืนป๊บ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  ครับกับแฟบกับแฟบไอ้นี่ไม่ใช่ไอ้นี่รอยนะอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนวับกูโดดติดงี้เลย นั่นดอยเฉยๆนะฮะกระโดดไม่ถึง เลือดเต็มอยู่ขอบคุณมาก ปาระเบิดขึ้นแม่งเลย ระเบิดกูหายไปไหนวะ เอายืนแห่ยืนแห่ ดึงดึงเลยยืนแห่ยืนแห่ ระเบิด ตูมเห็นเลยนะว่าโดนโดนโดนแต่มันไม่ตาย ยิงมันโดนระเบิดโดนนะแต่ไม่ตายเราดึงมันก็ไม่ล้มด้วย โดดขึ้นทางไหนได้บ้างเนี่ย โดดขึ้นนี่ได้ไหม ไม่ได้มึงรอดไปนะมึงมึงรอดไปนะมึง วันนี้ข้าจะปล่อยเจ้าไปก่อน ตรงนี้ checkpoint ให้เราละ มึงมีปืนอีกแล้ววิ่งซิกแซกซิกแซกปุ๊บปุ๊บปุ๊บดึงดึงดึงจิ้มจิ้มตีนตาย ซิกแซกซิกแซก ดึงมาจิ้มจิ้มสิจิ้มนั่นแหละกูโดนยิงโดนยิงนัดเดียวเกราะหมดเกลี้ยง ดึงดึงดึงมึงไม่วิ่งมากูดึง ดึงดึงดึง เนาะยืนนิ่งเว้ย กูชาร์จปืนเนี่ย headshot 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 แวบโดดโดดหลบปืนพุทธเวอร์ ศพกูถลายถลายไทยเทือก ปืนมึงดีมากเลยเนี่ย ลืมไปเลยว่าเราก็ปาดาบได้ปาดาบโชนี่นี่นี่โชโชระเบิดโช ปาซะระเบิดเลยกูอุ้ยโผล่มาตอนไหนโผล่มาตอนไหนเนี่ย มีกรอบไหม เฮ้ยอันนี้ระเบิดอันนี้ระเบิดเก็บเก็บเก็บ ทางมันลงแล้วเนี่ย กับการมาแค่หาดรอยตัวเดียวนี่เราต้อง ล้างเผ่าพันธุ์ซัสเคนไรเดอร์เลยหรือนี่เลยหรือนี่โชโชปาดาบตูมตูมเอาไม่ตูม สวัสดีครับไม่โดนปาดาบแฟบ ปาดาบโชไม่โดนโดดหลบปาดาบโชโดนแต่ไม่ตายเอายืนแห้ฟันตีน แม่อันนี้ไงเลือดเราเต็มอยู่นี่มา เราต้องการเกราะอ่ะ สวัสดีจาวา นี่ไงที่เป็นรถอะไรของมันนั่นแหละ
Are these even the right Jawas?
เราเชื่อว่ามันมีปืนสักตัวหนึ่งอ่ะ ไม่มีเว้ยไอตัวนู้นมีไปเก็บมันก่อนอย่าเพิ่ง อย่ามายุ่งกับกรูเอายืนแห่ยืนแห่ไป โชไม่โดนโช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 ไม่โดนโชโชโชโดนแล้วโช โชโชโชไม่โดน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  แหมกว่าจะฟันโดนแต่ละตัวแต่ละตัวลำบากลำบาก อันนั้นตอนนั้นก็มันก็ยืนกันอีกอ่ะ แล้วก็มีปืนนี่หว่าไอเราก็ฉลาดอ๋อ นานไม่ตายเข้ามาโอ้ชอบชอบชอบโช วัดโดดหลบปืนแน่ดึงดึงปาดาบโชไม่โดนอ้าวโดนทำไมมึงไม่ตาย ดาบมึงทะลุตัว ปาดาบ ทำไมมึงไม่ตายนั่นแหละดีมากเยี่ยม ปาดาบมันเปลืองฟอสเนี่ยแล้วก็ลืมไป ปาดาบโชว์เอาแม่งนั่งหลบ มึงเขาเล่นเคาน์เตอร์เหรอมึงนั่งหลบเนี่ยเล่นเคาน์เตอร์เหรอเอาแขนขาด เยี่ยม เราต้องขึ้นรถนี่ว่ะ มันใช่รถเปล่าวะ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยนี่มันดึงได้นี่ จำได้ ทำไมเพียงขึ้นมีอะไรเหรอ เอาไม่ขึ้น ขึ้นไปเอาไม่ขึ้นอีกขึ้นขึ้นแน่ ขึ้นไปสิเอาเฮ้ยลงมาก่อน มึงลงมาก่อน ลงมาก่อนเอา ลงมาลงมา ให้มันรู้ซะบ้าง ว่ากูเนี่ยเจ้านายมึงฝึกสังวรไว้ซะ ไม่ใช่แล้ว อ้าวขึ้นสิอ้าวทีนี้ไม่ยอมขึ้นนั่นแหละขึ้นไปเจอตีนดึงลงมาก่อนเลย มีปืนเหรอมีปืนมึงลงไปก่อนเลย อันนี้ดึงล้มจิ้มหัว เต็มเต็ม fatality อันแน่แน่แน่เอาวิ่งมาวิ่งมาโชว์ดึงล้ม จิ้มหัว ไอ้นั่นมีปืนเนาะปาดาบไม่ถึง กระโดดปาดาบไม่ถึงกระโดดปาดาบโดนโดนโดนเดี๋ยวนะฟอสหมด ฟอสฟอรัส เฮ้ยแม่งยิงแม่นขึ้นเปล่าวะ กระโดดปาดาบโชว์ไม่โดน ปาดาบแฟบไม่โดน ดึงลงมาเลยอ้าวไม่หล่นอีก ปาดาบโชว์ไม่โดนเดี๋ยว รู้สึกมันจะยิงแม่นๆชอบกล เราจะเล่นอะไรกับมันดีวะ ไม่อยากปีนกล่องขึ้นตอนเนี้ยกลัวโดนมันยิงปาดาบไม่โดนปาดาบไม่โดนปาดาบไม่โดน ปาหมดแล้วฟอสเดี๋ยว ปาดาบโชว์ไม่โดนเอาโดนตีนโดนตีน อ้าวนี่ไงเกราะขอบคุณครับ เราต้องขึ้นไปโน่นตรงโน้นตรงโน้นจำได้จำได้ นี่เราต้องกดสวิตช์ตรงนี้ ปิ้งไฟเขียว นั่นแหละแค่นั้นแหละเราขึ้นมาแค่นี้อันแน่ข้างบนมีอีกตัวหนึ่งเห็น เล่นอะไรกับมันดี ติดอะไรเนี่ย ดึงไม่ถึงหรอกช่างปล่อยมันแล้วกันนะ เราถือว่าไว้ชีวิตมัน ไม่ยิงกูนะ ไม่ยิงกูนะดึงล้มปาดาบปาดาบ ปาดาบไม่โดนปาดาบ แน่มันยิงถึงเหรอวะ กระโดดปาดาบแน่แน่ตายตาย ล้มหายตายจาก ดึง จำได้จำได้ ตอนนี้ก็ขึ้นลิฟต์ไปหรือลงวะโอเคขึ้นไปตรงนี้ ที่เราเพิ่งข้ามไปเมื่อกี้นี้เข้าประตูนี้เข้าประตูนี้เจออะไร ไหม
How do I get down there?
ไอ้ตรงนี้แหละ ผมอยากจะบอกว่าตอนเล่น normal อ่ะผมไม่รู้วิธีไปจริงเว้ย ผมเลยแบบเติมเลือดให้เต็มแล้วก็วิ่งฝ่าไปเลย ไม่รู้ใช่หรือเปล่าแต่ผมว่าดูแล้วไม่น่าใช่ เดี๋ยวนี้เล่นระดับยากไปไงดีวะเนี่ย save ก่อนอย่าพึ่ง เผื่อตาย โดดขึ้นนี่หรือเปล่าไม่ใช่ นอนดิ้นตายอย่างนี้ เนี่ย save ไว้เพื่อการเนี้ย ข้างล่างนี้มีจาวา2ตัวจำได้แป๊บวุ๊บจุ๊บ น่ามีแพ็คเลือดให้เก็บแล้วก็ สวัสดีครับ ไม่ต้องห่วงครับเรามาอย่างสันติสันติอุดันสันติ สันติสันติอุดันสันติ เรามาอย่างสันติอุดันลงลาวานั่นตาย นะครับสันติเราจะดันท่านลงลาวาเอง มาแกล้งจาวาเล่น ลงไปลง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 ไปลงลงนั่นแหละขอบคุณมาก ตอนตายอยู่ในลาวานั่นแหละ ไอ้นี่หรือเปล่า น้ำเนี่ย ใช่ด้วย แบบว่าหายร้อนทันที สงสารจาวาเมื่อกี้วะไม่น่าแกล้งมันเล่นเลย อุ้ยโอ้โหหวัดดีมีเป็นไฟเลย โอ้โห ปาดาบไปหามันก่อนนะอุ้ยมันมีปืนด้วย เจไรบ้าเลยกลัวปืนวะน่ะ ตรงนี้ไปไม่ได้ชัดเจน แต่อุ้ย ซนซ่าเหรอเนี่ยซ่าเหรอ จะกระโดดข้ามไฟโชว์ได้ด้วยเว้ยนี่จาวาสวัสดีครับ เอ้าวิ่งไปหาไฟเองเจ้าไปตามเพื่อนเจ้าไปดิเพื่อนจะวิ่งทางนู้นน่ะไปด้วยไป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  ไม่ไปนะฟันทิ้งเลยเรียบร้อย <laughs> แกล้งมันเล่นอีกแก กดสวิตช์อะไรไม่รู้ สวิตช์ดับไฟ แล้วนี่อ่ะ อ๋อใช่เดี๋ยวเราลงลิฟต์ไป สวัสดี สวัสดีทุกท่านทั้งหลายอุ้ยมีอีกตัว มีอีกตัวโดน ลบ
How many droids do these Jawas have?
นี่หุ่นดอยตัวเล็กๆน่ารักฟันทิ้งแม่งเลย น่ารัก แบบว่าเล่นอะไรกันเนี่ยอันนี้ดันอันนี้ดัน เอ้ยกูเห็นนะกูเห็นนะ กูเห็นนะกูเห็นกูเห็นเอ้ยระเบิดเราปาข้ามปะวะเฮ้ยมันอยู่นี่ระเบิด กูเห็นนะ กูเห็นนะไปไป ตายเรียบร้อย มีตัวอะไรจะมาหรือเปล่า speed โชว์ speed นี่เร็วแรงทะลุนรกเร็วแรงทะลุนรกนี่นี่นี่ หมดเกลี้ยงฮะ ไง โถไม่มีใครสู้เราได้เฮ้ยอันนั้นนั่นมีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง นี่ดอยอยู่นี่เห็นป่ะกระโดดเข้าไปเลย checkpoint
You must be the droid we were sent for.
แป๊บ เสร็จแล้ว ภารกิจเราง่ายแต่ นอกก่อน
Doesn't look like there are any Jawas left to negotiate with. I guess you better just follow me.
จบยังเนี่ย คุยอยู่นั่นแหละอ๋อยังนะฮะ ไปไป ไปไปด้วยไปด้วยไปด้วยแป๊บ นี่ เฮ้ยยังเหลืออีกเนี่ยดันทิ้ง ดันทิ้งจิ้มจิ้มจิ้มหัวจิ้มตัวกิ้งหลบฟอสดึงเข้ามาจิ้มหัวเนี่ยเป็น step อัจฉริยะ เข้ามา เข้ามาเซ่ดันทิ้งหนึ่งตัวฟันโชดโชยืนแห่ดันดันจิ้มจิ้มจิ้มอะไรจิ้มจิ้มไม่จิ้มฟันทิ้งอะไร หมดเรียบร้อย ไอ้ขทานมึงไปไหนมา
I was starting to get worried. Any problems?
Well, not unless you count the sand people
คาทานมึงหายไปไหนมาไม่ ช่วย กูบ้างเลยเนี่ยโอ้ย
Well, you're still in one piece, so you must have handled your...
โอเคจบแล้วอีก ภารกิจหนึ่ง
Good work, Jaden. Kyle tells me you recovered the...
เยี่ยมมากเจอกันใหม่ภารกิจหน้า
I have some troubling news.
อ้าวเฮ้ยยังไว้ได้อย่าพึ่งอย่าพึ่งมันกลับมานี่
So, how's your training going?
การฝึกเป็นไง บ้างอ่ะ
I've been sent on a few errands, nothing exciting.
Same here. I guess that's just how the training works.
I thought it was just me. Ever wonder if your master is holding you back? You know, making sure you don't become too powerful?
Why would you say that?
Well, Kyle doesn't seem to really foster my talents. I've gone on a couple of missions with him, but doesn't let me do any of the really important stuff.
Maybe he's observing you. You know, seeing how you accomplish your missions. I wouldn't worry about it.
I'm not so sure. What do you think, Jaden?
Well, I
Ready to get back out there? Did I interrupt something?
No, not at all. Well, I'm ready. Let's go.
เหมือนคนอื่นๆเขาบ่นกันนะว่าตัวเองแบบว่าไม่ได้ทำอะไรสำคัญสำคัญเลยแบบว่า เอ๊ะมันอะไรเนี่ยกลัวกลัวกลัวเก้าอี้ล้มเดี๋ยวเอ้าชิบหายขาเก้าอี้หลุดเดี๋ยว เดี๋ยว เราเข้าดามก่อนเดี๋ยวเข้าไป save ข้างในนั้นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะขอซ่อมขาเก้าอี้ก่อนฮิวเอาฮิวเต็มเลยเรียบร้อย ปืนปั๊บปั๊บปั๊บโอเคไปเดี๋ยวนะซ่อมเก้าอี้ก่อนเดี๋ยว
<laughs>
โอเคขาเก้าอี้หลุด จะล้มแล้วเมื่อกี้นี้ โอเคนี่เขาให้เรามา มีกลุ่มลึกลับเนี่ยมาควบคุม power station ที่นี่ เราต้องการจะหยุดไอ้พวกที่มายึดเนี่ยแต่ว่า พยายามอย่าให้ตัวสถานีเนี่ยมันเสียหายด้วย นะเพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาปืนอะไรเข้าไปยิงไม่ได้เราต้องส่งคนเข้าไป
Where are you, Kyle? Been waiting here forever.
ลักลอบเข้าไปแทนนะฮะ ก็เป็นเรากับคาทาน
Well, I can't wait around.
คาทานที่
Gotta do something.
ไม่รู้ว่ามันหายหัวไปไหนนะคาทานมึงไม่อยู่กับกูอีกแล้ว เจอใหม่ part หน้าสวัสดีครับผม เป็นการปิดคลิปไง กระโดดหลบลงเนี่ยบ๊ายบาย